การเลื่อนระดับจำนวนมากอยู่ใกล้ๆ เรียนท่านทั้งหลาย การเลื่อนระดับจะเกิดขึ้นเป็นระลอก เมื่อกลุ่มหนึ่งพร้อมแล้ว ก็จะตามด้วยกลุ่มหนึ่ง ตอนนี้มนุษย์จำนวนมากมาถึงประตูสู่โลกเบื้องบน และพร้อมสำหรับการเลื่อนระดับจำนวนมาก ฉันขอแสดงความขอบคุณที่ได้มีโอกาสสื่อสารกับทุกท่าน สมาชิกในครอบครัวแห่งแสงสว่าง จากหลากหลายเชื้อชาติ ภูมิหลัง และความสนใจกว่าทศวรรษที่ผ่านมา เราอยู่ด้วยกันมาอย่างโชกโชน ฉันขอขอบคุณทุกท่านสำหรับช่วงเวลา ความเมตตา และความทุ่มเทของคุณ คุณคือทีมหลักเล็กๆ ที่ทำให้ภารกิจของเราสำเร็จมาจนถึงปัจจุบัน ฉันขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนฉันอย่างไม่เห็นแก่ตัว และมีส่วนร่วมในการอภิปราย มากมายบนเพจฟอร์มนี้ หลังจากการวิวัฒนาการนับพันปี ในที่สุดเราก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายก่อนการเลื่อนระดับครั้งใหญ่ ในที่สุดคุณก็มาถึงสภาวะของการมีสติที่จำเป็นสำหรับการเปิดใช้งาน การเลื่อนระดับครั้งใหญ่ ฉันต้องการอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในด้านความคิดเพื่อให้คุณรู้สึกได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมากที่สุด และเข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น กระแสของพลังงานที่มาจากพอร์ทัลของไกอาได้ทวีความรุนแรงขึ้น และตอนนี้มาจากดวงอาทิตย์ส่วนกลางของกาแล็กซี่ของเราในตำแหน่งต่างๆ บนพื้นผิวโลกงานยิ่งใหญ่ใกล้เข้ามาแล้ว มนุษยชาติส่วนใหญ่จะตื่นขึ้นในไม่ช้า สมาชิกที่วิวัฒนาการมากขึ้นของมนุษยชาติ Lightworker และ starseed กำลังประสบกับสภาวะจิตสำนึกที่สูงที่สูงขึ้นแล้ว คุณไม่ได้อยู่ในการเดินทาง วิวัฒนาการส่วนบุคคลอีกต่อไป คุณกำลังได้รับการชี้นำจากสหพันธ์กาแล็กติก เพราะนี่คือเหตุการณ์ที่จะส่งผลกระทบต่อมนุษยชาติทั้งหมด ได้เวลาเฉลิมฉลองแล้ว ถึงเวลาสัมผัสโลกใหม่ที่เราจะเข้าไปอยู่ มวลมนุษยชาติกำลังใกล้จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณจะได้เตรียมพร้อมสำหรับการเปิดใช้งาน การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ครั้งนี้ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า คุณจะได้ตระหนักว่าแรงสั่นสะเทือนของคุณ ค่อนข้างแตกต่างจากที่เคยเป็น ในฤดูกาลนี้คุณจะตระหนักว่าคุณกลายเป็นคนคิดบวก มีความรักห่วงใย และมีน้ำใจมากกว่าที่เคยเป็นมา คุณจะเริ่มดึงดูดเพื่อนและสมาชิกในครอบครัว ที่มีมุมมองเกี่ยวกับชีวิตที่คล้ายกับคุณ จักรวาลทำงาน เหมือนห้องสะท้อนเสียง มันแค่สะท้อนกลับสิ่งที่คุณส่งออกไป กฎแห่งแรงดึงดูด จะนำคนที่มีใจเดียวกันมารวมกัน ดังนั้น พวกเขาจึงสามารถสร้างโมเมนตัมร่วมกัน และบรรลุเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่สามารถบังคับคุณได้ เป็นการเดินทางที่มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำได้ สหพันธ์กาแล็กซี่จะแนะนำคุณตลอดทาง แต่พวกเขาไม่สามารถก้าวข้ามคุณได้แม้แต่ก้าวเดียว คุณต้องเลือกเองทั้งหมดระหว่างทาง และกำหนดจุดหมายปลายทาง ด้วยตัวคุณเอง ความกลัวที่คุณหลายคนรู้สึกได้ในขณะนี้ สะท้อนถึงการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนี้ของคุณ มันเป็นส่วนหนึ่งของความต้องการที่ฝังลึกในการควบคุมชีวิต ทุกด้านของคุณ รวมทั้งคุณเป็นใคร และรูปแบบชีวิตของคุณเป็นอย่างไร สิ่งนี้ทั้งเข้าใจได้และไม่สมจริง แต่ฉันรู้ว่าคุณจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ ด้วยความช่วยเหลือจากฉัน พลังความมืดไม่สามารถดำรงอยู่ในคลื่นความถี่นี้ แม้แต่วินาทีเดียว พวกเขาไม่สามารถเข้าไปได้ แต่คุณต้องกำจัดความกลัวทั้งหมดในระบบของคุณ เข้าใจว่าคุณอยู่ที่นี่เพื่อสิ่งนี้ทั้งหมด เพราะการเลือกตามเจตจำนงเสรีของคุณเอง แม้ว่าคุณจะลืมไปหมดแล้ว เกี่ยวกับพันธสัญญาที่คุณทำไว้ก่อน ที่คุณจะมาจุติ เตรียมตัวสำหรับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ครั้งนี้ ในไม่ช้าคุณจะพบกับข้อเท็จจริงต่อไปนี้ มนุษยชาติจะผงาดขึ้น และโอบรับพลังที่แท้จริง ในฐานะเทพแห่งแสงสว่าง พลังด้านมืดจะถูกกำจัด และนำไปยังที่ปลอดภัย ซึ่งพวกมันไม่สามารถทำอันตรายได้ สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้น หลังปิดประตู กองกำลังลับที่ปกครองโลกใบนี้มาหลายศตวรรษ จะถูกเปิดโปงและนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โลกจะกลับคืนสู่ความสวยงามตามธรรมชาติพร้อมขจัดพิษทั้งหมด ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ระบบการเงินแบบเก่า ซึ่งมีฐานเป็นทาสหนี้จะถูกแทนที่ด้วยระบบใหม่บนพื้นฐานของความยุติธรรมและความอุดมสมบูรณ์สำหรับทุกคนระบบทางด่วนใหม่ จะถูกสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมทุกทวีปเข้าด้วยกันโดยใช้เทคโนโลยีความเร็วสูง มนุษย์ทุกคนจะเชื่อมต่อกันอย่างถาวร ผ่านเทคโนโลยีมิติที่สูงขึ้น ซึ่งเชื่อมโยงจิตสำนึกเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืนกันอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่คุณรอคอยตั้งแต่เกิดมาในโลกนี้ การเลื่อนระดับตลอดทศวรรษที่ผ่านมา โลกได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง การเปลี่ยนแปลงนี้ส่วนใหญ่อยู่ในรูปแบบพลังงาน และมนุษยชาติเกือบทั้งหมดมองไม่เห็น พลังงานที่เปลี่ยนแปลงเรียกว่าพลังชีวิต หรือพลังชี และเป็นรากฐานของทุกชีวิตบนโลก การเปลี่ยนแปลงของพลังงานนี้เกิดขึ้น เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงพื้นฐาน ในระบบสุริยะและกาแล็กซี่ทั้งหมด จากมิติหนึ่งไปสู่อีกมิติหนึ่ง กระบวนการสู่สวรรค์นี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติทั่วทั้งจักรวาล ถึงเวลาแล้วที่ระบบสุริยะของเราจะขึ้นสู่พื้นโลก การเปลี่ยนแปลง ในมิตินี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยรวมของมนุษยชาติและจิตสำนึก มนุษยชาติจะสามารถ มีชีวิตอยู่ได้นานกว่านี้มาก เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างร่างกายของคุณ คุณจะสามารถทำสิ่งมหัศจรรย์ ด้วยความคิดของคุณ ซึ่งปัจจุบันคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เช่นการส่งกระแสจิต และการแสดงสิ่งที่คุณต้องการ จากอากาศที่เบาบาง สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบมิติที่สูงขึ้น รวมทั้งสัตว์เลี้ยง พืช สัตว์ แมลง และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ของคุณ หลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้น สภาพความฝันจะกลายเป็นความจริง และสภาพการตื่นรู้อย่างมีสติของคุณจะเป็นเหมือนความฝัน เมื่อเทียบกับความเป็นจริงใหม่ของคุณ ความจริงใหม่นี้จะเหมือนอยู่ในสวรรค์บนดิน